สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมกันเดิมครับ
ครับผมในคลิปนี้นะผมเราจะมาดวลเกมนารูโตะกันนะฮะ
ครับผมก็เรามาเข้าสู่หน้าเกมกันเลยดีกว่านะผมเกมนารูโตะก็เป็นเกมที่ดวลกัน2คนนะครับผม
มาไปเลย
มาเลยวัยรุ่น ก็เกมนี้เมื่อก่อนพี่ชอบเอามาดวลกันมันสนุกดีนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ยังมีคอมเครื่องเก่าอยู่นะแล้วก็มีแค่เครื่องเดียวเอามาดวลกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มึงเลือกเลย
มาเลย
อ่าฮะ
พี่จะเอาเป็น เพนนะผม
โอ้เพน
ใจไหนถึงไหมล่ะ
มานี่มานี่มานี่มึงเจอบิโดหน่อยมา
เป็นไง ผู้ช่วยพี่จะเอาเป็น อิคาจินะครับ
อีคาจิกิริยะเลยมา
เป็นไงนึกได้ไปเรื่อน
เนี่ยเดี๋ยวอัญเชิญกบโชว์
เดี๋ยวก็โชว์นะ ดูหน้าพี่ด้วยคือพี่ชายผู้ฆ่าอาจารย์จิริยะครับน้อง
เหรอเฮีย อยากแซ่บมึงเลยว่ะ
มารุ่น
มึงอย่าร้อง
เอายัด
มึงอย่าร้องไอ้อ้วนอย่าร้อง เอาวะล่ะร้องหน่อยงั้น
อะไรวัยรุ่น ตายแล้ว มือรักเหนือสวรรค์นั่นเชียว โอ้
มึงไงล่ะมึง
ย เอาเด็กมันเอาอ่ะ
แต่ให้มันโดนหน่อยน้อง มาดิมาดิ เก็บกูเกิดย้ำมา
เอาอ่ะ
ฉันไปเฮ้ย
ยังไงรุ่น
ว่าข้าไม่ตายไม่ใครไปเลย ทียาวมา มึงรู้จักกันหน้าไหม
อย่างนี้นุ่น มาแล้วมันไม่โดนอุ้ย
โทษทีวะน้อง ไฟดำเนี่ยไม่โดนเราว่ะ
เฮ้ยจะตาย ตายเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
นิดหน่อยครับกินไก่
เพนพี่
กูไม่เห็นท่าไม่ตายเฮียเลยก็คือเกมนี้พี่เลิกเล่นไม่นานก็เลยจะท่าไม่ตายก็ไม่ได้แหละ ผมจะสำหน้า ไปรอบเฮียแม่ง เฮียโป๊หลบได้หน่อยวะ นะตึงนะหมาตึงดิมาดิมาดิเก่งมาดิ
มารุ่น
มาดิมึงมาเลยมึงเก่งมาเลย มาวันนี้ยับเลย มันไปเฮีย มึงยังไม่เรียกมาหรือเปล่า มันไปเฮียหวยป้องกันไม่ได้ มันไปเฮีย มันยังไม่รีบที่จริงออกไปซัดมาแล้วน้ำบอกเลย เอาเข้าไป ร้อง เฮ้ยอิโรจิมาอิโรจิมาแล้ว
ตาย ตาย
โอ้
ตาย
มันไปอาจจะไทยนิดนึงนะไม่ใช่โบราณ มันชื่ออะไรนะไอ้ที่มันใช้
เออเนี่ย
ไอ้เจ้าของมือผ่า
เฮ้ย
ลาก่อนน้อง เฮียกูกะจะพูดว่าถึงในการ์ตูนกูจะแพ้ ถึงในการ์ตูนไอ้จริยามจะแพ้นะฮะ แต่ชีวิตจริงมันก็ยังนะ ใช่ป่ะไม่ตายเฮีย
พี่แพ้เราเนาะ
มันเรื่องใหม่มา
เรื่องแพ้ไปไม่เป็นไร ก่อนในเกมสองเลยกัน
นะ
พี่เอาตัวไหนวะ
อิโรจิเองมาเลย
เดี๋ยวพี่ ซารุเกะแล้วกันให้น้องดวลหน่อยมา
นะหลังตายครับนะ
แน่นอน
นี่ฮินาตะฮินาตะ
พี่รุ่นที่สี่ครับผม
เดี๋ยวรุ่นที่สี่ยัดแม่
มาเลยเรื่องแกล้งไง เอาอ่ะเอาอ่ะ
มาเด้มาเด้
ตึกระวัง ใส่เลือดนะครับผม นี่น้องแหวนนี่น้องแหวน
มาเลย เห็นไหม เ
ไป
ห็นไหม
เฮ้ย
บุ้มเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยตีสิแม่งเอา
นี่เจอไฟดาวเข้าไป
ตายแล้ว
ตายอะไรของมึงวะเฮ้ยยัดแหมโตว่ะยัดแหมไม่ได้ยัดแหม
อุ้ย
กลับมานี่กลับมานี่มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะน้องพี่
อุ้ย
น้องพี่มึงอย่าแซบน้องพี่มึงอย่าแซบขอร้อง
เด็กแม่งเอาอ่ะ
มานี่น้องพี่มานี่ มานี่มานี่
อุ้ยโอ้โห
มานี่เรียบร้อย
โอ้แพ้
น้องพี่
อะไรไม่รู้
その程度では
ยิ้มแล้วโอ้พี่ยังไม่ได้กินไม่ได้น้อง
俺には勝てない。
มา นี่ เนื้อตาเอามาลูก นี่เป็นไงเป็นไงให้นี่มวยอ่อนมวยอ่อน ดึงมานี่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 มามา มามามาเก่งนะมึงมาดิเออ มาดิมาทำอะไรทำอะไร ตายนะ
ๆโอ้โห โอ้ยแพ้น้องแพ้ไม่ทำอะไรเลย
は俺には
แน่นอนครับ
โอ้
勝てない。
เขาบอกแล้ว ไอ้เกม
ข้างในการ์ตูนอิเล็กทริกมันจะยอมให้มันเกตก็เถอะนะในชีวิตจริงมันเรื่องอะไรอยู่แล้ว
โอ้โห ต้องจำนำได้ป่ะ
ให้ล็อกเลยล็อกเลยมาล็อกเลย
ล็อกเลยอ่ะ
เอานะโดนโอริจิมารู้นะ
ไม่เอาไง นี่อ่ะโหนี่อ่ะ
ซากุระ
เออ
มันยับแล้วว่ะ
ใครดีวะ
ไอ้นี่เอาอาการะไปพูดว่า
กาละ
อาการะ แหมจะชื่อไม่ได้ไม่ดูนาน
พี่ใครดีวะ เอานี่มาฮินาตะมา
โอ้ไม่เอาป้าเธอเดี๋ยววะ
ไม่เอารุ่นมาเลย
มานี่มานี่มือกระโทษกดออกมือร้านนะมาเจ้าตัวไม้มา ก็ต้องกดตัวเลยนะนี่ล็อกเลยล็อกเลย
ต้องเลีย
แล้วมึงเลิกตัวเดิมไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรวะตัวอะไร
อันนั้นไงซากุระ แล้วก็ผู้ช่วยของพี่ก็เป็น
เลิกพี่
ล้อมแจ็คพอตนะ
เลิกบ้านตัวนั้นได้แล้ว
เรื่อง มาเอาด้านไหนด้านไหนด้านนี้ด้าน
เรื่องเลยเรื่อง
ยับเกมนี้
全力でいきます。
นี่เราทำเราไปก่อนเนาะ
本気で来なさい。
อ๋อ ยิงแก
レディーゴー。
เราซักไปเปิดต้องรีบเปิด กูบนให้หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยบนให้หนึ่งซักไปไง บนให้หนึ่ง นี่ไง เก่งผู้หญิง นี่ไงบนให้หนึ่งแล้วนี่ไงร้อง ร้อง เข้าไป พี่โอ๋ ทำไมเนี่ย ทำไมซากุระเกินไปแล้ว เกินไปซากุระ ซากุระมันโหดเกินไป
เรียบร้อย
やりましたよ。
ลักลีนเรื่อง
แล้วมีเรื่อง
<laughs>
หาว่าลงยาหา
レディーゴー。
ผมให้หนึ่ง เกินไปเฮียเกินไป ผมให้หนึ่ง เกินไปเฮีย ผมแม่งเกินไป กาลาตัวนี้น้อง อากาละ กาละเหรอ ลืม มา ซับ ซับไปหมดเนี่ย
ใจนางบ้านนางเอาแล้วผู้หญิงเอาเรื่อง
ผู้หญิงแหมเขาอ่อนแอไปเฮีย เป็นไหมเฮีย นี่ แดง
โอ้กันไป อันใด
やりましたよ。
นี่ตัวไง
เกมนี้พี่ชนะนะ
ชนะ มึงจะไหนได้ไหม
น้องโตด้วย มาเลยเล่น
เอาตัว ตัวดีวะ
มาเลยเล่น
นี่โอจะมารู้ได้ไง
เอามา พี่เอาพ่อของน้องโตน้อง
มีน้าโตอะ
ใช่ผม
เอาโอจะมารู้เอาอิเล็กทริกมาช่วยได้ไง
มาเลยวัยรุ่น
ด้านไหนดีวะ
เลือกเลยเลือกเลย
อันนี้ นี่ดูหน้าจะมารู้ก่อนจะเรียกใครวะ มาเลย
มาเลย
邪魔はさせないわよ。
ในยับแล้วมาเกมนี้ฮะ
忍者をなめんじゃねえぜ。
ยอดเลยว่ะ
レディーゴー。
นอน
終わり。
กันไหมกันไหม
終わり。
โอ้โหที่มึงเอาว่ะ
นี่นี่นี่พ่นควัน
終わり。
นี่พ่น ตุ้งร้อย
行くわよ。
นี่งูแล้ว
เฮ้ยเอาวะ
ตกตกตก มา ถ้าเราเสมอกี่ตาวะรู้ยังไงวะ ไม่นับเหมือนกัน
終わり。
นี่พ่อ
終わり。
เก่งมา ไม่เฮ้ยมันจะแพ้แล้ว ไม่เฮ้ย ลาวันเนาะตายแล้ว
月読みの世界で。
อาจจะนายอย่างเขา ไปยิงมือเอามือหา
楽しませてちょうだい。
เอาวะ
นะโดนกันย่องนะ
อืม
Ready go!
行くわよ。
มันไปเฮีย มันไปเฮีย นี่กูเก่ง
ดาวใจลงจัด
นี่ฮะมีหนึ่งมี
行くわよ。
นี่งูมาแล้ว เดี๋ยวไปน้องงูมา
เอาวะ
นี่ไง ต้องฟัน
ไป
มาเฮียผมจับไม่ได้
ไป ไป
เอาลูก เพื่อพ่อลูก เฮ้ยกูไม่กล้ากดเลยว่ะเฮีย เฮ้ยเกินไปตายแล้ว
ได้
ガキが来てバカにすんなってばよ。
มัน ไปแล้วท่านเดี๋ยวทราบเลยมา
Three. Ready go!
行くわよ、行くわよ。
เรียกงูมาแล้ว แต่เอางูเรียกมา
งูงับ
นี่ไงล่ะ มาลูกออกมา
月読みの世界で。
เอามา เล่นแน่เลย นี่
โอ้ยตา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 ย
終わり。
ลาก่อนน้อง นะพี่
ไอ้อย่างของพี่ใช่ไหม
楽しませてちょうだい。
โอเคเราก็เกมนี้มีมาเท่านี้นะผมชอบเกมนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เราด้วยนะครับ
นะผมลาไปแล้วคนนี้ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ในกันหน้า
บาย